ใกล้ถึงเทศกาลสำคัญในช่วงปลายปีนี้นะคะกับการลอยกระทงค่ะ ซึ่งช่วงหลังมานี้นะคะก็มีกระแสพูดถึงขยะล้นโลกกันมากค่ะ รวมถึงเรื่องของการลอยกระทงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะนะคะโอ้อยากให้งดการทำกิจกรรม เพราะว่าไม่เป็นผลดีต่อแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ยังสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติอีกมากมายด้วยนะคะ หากกิจกรรมนี้ยากที่จะงดค่ะ และจะมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้การลอยกระทงนั้นส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ลอยกระทงเป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยจะมีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆ แล้วใส่สิ่งของบางสิ่งบางอย่าง พร้อมจุดธูปเทียน อธิษฐานเพื่อขอขมาพระแม่คงคา ก่อนที่จะปล่อยกระทงให้ไหลไปตามแม่น้ำลำคลอง ซึ่งก็เป็นประเพณีที่ทำกันมาอย่างยาวนานมากๆ จนหลายคนแทบจะอดไม่ได้ว่าจะต้องไปลอยกระทงให้ได้เมื่อถึงวันสำคัญนี้แต่ในระยะหลังปัญหาสิ่งแวดล้อมเริ่มทวีความรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องขยะที่จัดว่ามีอย่างมหาศาลทั้งในน้ำและบนบก และประเทศไทยก็ยังติดอันดับ1ใน10ที่มีขยะทะเลจำนวนมาก แล้วแบบนี้วันลอยกระทงจะเป็นวันขอขมา หรือวันที่ซ้ำเติมแม่น้ำลำคลองกันแน่ที่ผ่านมาการลดขยะจึงถูกนำมารณรงค์ควบคู่กับการทำกระทง เช่นงดใช้โฟม งดใช้วัสดุที่ย่อยสลายไม่ได้ แล้วใช้วัสดุจากธรรมชาติแทน ระยะหลังจึงพบกระทงหยวกกล้วยใบตอง ดอกไม้ ปริมาณมหาศาล แทบจะถมแม่น้ำได้เต็ม แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือเข็มหมุด ตะปู ที่ถูกปักไปกับกระทงที่เยอะตามไปด้วย ด้วยปริมาณขนาดนี้ แม้จะเป็นกระทงธรรมชาติก็คงย่อยสลายไม่ทันเช่นกัน จึงมักมีภาพปรากฏหลังวันลอยกระทงอย่างต่อเนื่อง ว่าพบสัตว์ทะเลตกเป็นเหยื่อของกระทงจนบาดเจ็บและเสียชีวิตเรื่องนี้ทำให้กลุ่มคนส่วนหนึ่งเริ่มอยากให้มีการงดการลอยกระทงไปเสียเลย เพราะไม่ได้ส่งผลดีต่อแหล่งน้ำและทรัพยากรต่างๆด้วย สำหรับสมุทรสาครเองนั้น ปีนี้ก็มีหลายหน่วยงานเตรียมจัดงานลอยกระทงกันอย่างคึกคัก ทั้งในแหล่งน้ำปิดและแหล่งน้ำเปิด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวว่าจะเพิ่มขยะอย่างมหาศาล เพราะทุกวันนี้ขยะในสมุทรสาครก็มีมากกว่าวันละ 90 ตันแล้วโดยทางด้านนายวัฒนาพรประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาครได้ชี้แนวทางของการลอยกระทงว่าหากงดไม่ได้ก็อยากให้ใช้วัสดุธรรมชาติอย่างน้อยเมื่อจัดเก็บขึ้นมาก็ยังนำมาย่อยสลาย
90 ตัน แต่ว่าไม่รวมทางกรแฝง แฝงที่มีพวกแรงงานต่างด้าวหรือแม้กระทั่งคนไทย มีทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์อยู่ที่นี่ไง สมมติเรามีประชากรอยู่มาทะเบียนตามทะเบียนราษฎร์ไม่แน่ใจว่าล้านคนหรือเปล่า
หรือหมักเป็นปุ๋ยได้ และอยากให้จัดงานลอยกระทงในแหล่งน้ำปิด เพื่อให้จัดเก็บได้สะดวก
ผมไม่อยากให้ลอยกระทงลงไปในแม่น้ำลำคลอง เนื่องจากว่าจะเป็นการสร้างปริมาณขยะซึ่งไหลลงสู่ทะเล เพราะว่าสุดท้ายคือทะเล ทะเลก็มีสัตว์พวกหายากหลายๆอย่างอยู่ในนั้น เช่นวาฬ หรือว่าเต่าทะเลนะครับแม้กระทั่งโลมานะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบเขานะครับ รวมทั้งปริมาณขยะที่ดูจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ชายฝั่งด้วยกุ้งหอยปูปลาชายฝั่งก็จะได้ผลกระทบไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ลอยในที่ปิด หรือว่ากั้นเขตนะครับก็จะช่วยในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้ เพราะว่าหนึ่งเราเสียทั้งกำลังคน เวลาเราลอยกระทงลงในแม่น้ำเนี่ยหนึ่งต้องเก็บเสียเวลาคนไปเก็บอีกใช้ปริมาณ คนในการเก็บเสียเวลาแล้วก็ สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับรวมทั้งน้ำมันทั้งค่าคนค่าแรงงานนะครับ รวมทั้งสำคัญคือสิ่งแวดล้อม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทำกระทงจากวัสดุที่รีไซเคิลได้ หรือว่าวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นกาบกล้วยย่อยสลายได้ หรือว่าทางมะพร้าว หรือใบตองนะครับรวมทั้งดอกไม้ งดใช้กระทงที่ทำจากโฟมนะครับ หรือว่าที่เป็นพลาสติก ซึ่งย่อยสลายยากนะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมครับ
เวลาที่เราจะลอยกระทงเนี่ยก็
ส่วนทางด้านดร.
คิดว่า
สุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยมประธานกรรมการบริษัทสมุทรสาครพัฒนาเมืองวิสาหกิจเพื่อสังคม
อย่างแรกเลยเนาะ สมมติเราครอบครัวหนึ่งมี 5-6 คน
ผู้ที่ทำโครงการด้านสิ่งแวดล้อม และเก็บขยะชายฝั่งทะเลมาหลายต่อหลายครั้งบอกว่า ในแต่ละครั้งนั้นดูเหมือนว่าขยะทะเลจะไม่ลดลงเลย และพบพวกขยะพลาสติกจำนวนมาก ในส่วนการลอยกระทงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเพิ่มขยะ และยิ่งเป็นกระทงจากวัสดุที่ไม่ย่อยสลาย และลอยในแหล่งน้ำธรรมชาติ เชื่อว่าสุดท้ายกระทงจะกลายเป็นขยะและส่งผลต่อสภาพแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตในทะเล ซึ่งหากอยากร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทง ก็ขอให้ใช้วัสดุธรรมชาติ หรือหนึ่งครอบครัวก็ใช้กระทงเพียงใบเดียว จะได้เป็นการช่วยลดขยะไปด้วย
สถิติเนาะประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ1ใน10เลยนะของประเทศที่ทิ้งขยะทะเลมากที่สุดนะครับก็ ผมคิดว่าโอกาสที่มันจะน้อยลงเนี่ยก็ยังไม่มีนะยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกจิตสำนึกนะให้เหมือนกับว่าให้นักเรียนหรือให้คนรุ่นหลังเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับว่าการที่เราทิ้งขยะทะเลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอันตราย คือไม่ใช่เหมือนกับทิ้งได้ตามใจชอบเนาะมันก็จะ ย้อนกลับมาเป็นอันตรายต่อเราเองด้วยแล้วก็สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ด้วยนะครับก็ฝากว่าประชาชนลอยกระทงก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีนะครับแต่ว่าเราก็เลือกวัสดุที่เราจะลอยเนี่ยให้มันเหมาะสมให้มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องลอยคนละกระทงครับก็คือเราเป็นสัญลักษณ์นะครอบครัวเราก็มีตัวแทนครอบครัวสักหนึ่งกระทงอะไรครับมันก็จะสามารถลดปริมาณขยะไปได้พอสมควรเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนก็วางแผนทำกระทงกันบ้างแล้ว เพราะว่าในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ก็จะถึงวันลอยกระทงของปี 2566 ซึ่งการลอยกระทงนั้นก็นับว่าเป็นประเพณีที่งดงาม เป็นอีกหนึ่งสีสันที่หลายคนจะออกไปร่วมกิจกรรม ไปท่องเที่ยว แต่อย่าลืมหัวใจสำคัญของวันนี้ ก็คือการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่บางคนอาจทำลายหรือทิ้งสิ่งสกปรกลงไป ดังนั้นหากต้องการขอขมาจริง ทุกคนก็ควรช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองในทุกวัน ไม่ทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียค่ะ
คุณตาคุณยาย ลูกๆหลาน
ป้าเอ้ยดูป้าด้วย